Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would get.
P7 คันหนึ่งค่ะ
ได้493แต้มแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรไหมครับ
ราดข้าวค่ะ
อะไรครับ
คั่วกลิ้งค่ะ กุนเชียงค่ะ
รายงานด้านหลังก่อนทานนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ ก็ตอนนี้แมนอยู่ที่ปตทวังมะนาวนะคะ น่าจะใช่แหละแมนเห็นป้ายเมื่อกี้ว่าวังมะนาว ก็เดี๋ยวกำลังจะไปแคมป์นะคะที่ห้วยสงสัยค่ะ จังหวัดเพชรบุรี คือตอนแรกอ่ะแมนอยากจะไปแคมปิ้งริมทะเลนะคะ ทุกคนแต่เพราะว่าแมนอ่ะไม่ได้จองที่พักไว้ก่อนที่ที่แมนจะไปทั้งสองที่เนี่ยก็คือเต็ม แล้วก็แมนก็เลยนั่งหาข้อมูลที่กางเต็นท์ที่แคมปิ้งนะคะ ที่เพชรบุรีแล้วก็เจอที่นี่ค่ะ ก็ทางไปแคมป์นะคะ มันจะเป็นทางเดียวกับไปที่เขื่อนแก่งกระจานนะแมนคิดว่าอย่างนั้นแมนก็ไม่ได้ดูข้อมูลละเอียดมากอะนะคะ พอจะรู้คร่าวๆว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ดูเส้นทางมาคร่าวๆแล้วเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าจะมีช่วงที่เป็นดินแดงด้วยแต่คิดว่าไม่เยอะค่ะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันละกันนะคะ ว่าการเดินทางจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แมนออกแคมป์เช้ามาก 7:30 ถ้าไม่นับตอนที่แมนไปเชียงใหม่ตอนที่ไปเชียงใหม่ทริปยาวๆรอบนั้นก็คือออกตั้งแต่ ตี 5:30หรือ6 โมงจำไม่ได้คือฟ้ายังไม่สว่างเลย แต่ว่าครั้งนี้แมนก็ออกเช้าเหมือนกันปกติ ถ้าไปใกล้ๆบ้านก็คือโซนแบบห่างจากบ้านประมาณ 3 ชั่วโมงเนี่ยแมนจะออกสักประมาณแบบ 10 โมง 11 โมงใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้แมนออก 7 โมงครึ่งเพราะว่าครั้งนี้แมนอยากไปถึงที่แคมป์ไวแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องไปนั่งเรียนออนไลน์สักชั่วโมง 2 ชั่วโมงด้วยค่ะ หลังจากที่ลงคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับ 5 ขั้นตอนการเริ่มต้นเดินทางคนเดียวครั้งแรกนะคะ ไปที่ไหนดีแล้วก็ควรจะเริ่มยังไงก่อนดีนะคะ คลิปนั้นแมนก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นเดินทางคนเดียวอะค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ประสบการณ์การเดินทางของแมนเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ถ้าเกิดอยากให้แมนทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้แมนไปที่ไหน หรือว่าอยากให้แมนทำเมนูอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่เพจ Facebook แมนหรือว่าเข้าไปที่ IG นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันจนมาถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูช่องแมนเป็นครั้งแรกก็สามารถกดติดตามได้ที่มุมขวามือด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปการเดินทางถัดๆไปของแมนค่ะ
Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice. I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself. Wish I could solve your problems. They're stuck on my wall like neon paintings, and I'm so tired of being honest to everyone but myself. I do it so well. We were so good at flying, but we can't keep flying. We keep getting stuck on the wrong side of the mountain. We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain. We gave it so many chances. When we saw the signs, we just kept dancing, and the nights always seemed so endless. Thought it would last, now it's in the past. We were so good at flying, but we can't keep flying. We keep getting stuck on the wrong side of the mountain. We were so good at trying, but we can't keep trying, 'cause we only end up on the wrong side of the mountain. And you I will always remember when I'm dancing around with someone better. Until then I will pause forever. Keep taking my time through boxes and lies.
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay up till late, share all our secrets as we let go. No more illusions, no more standing still. Our love fusion will never cease to thrill. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Like feathers in the wind, we dance along. No urge of acting strong. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Wilderness, we give you our mess.
We're so, so blessed to have you. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame for drinking way too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
ไปต่อฮะ สวนครัว อืม อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา จะ7 โมงแล้วแมนตื่นมาตอน6:30เนาะ ก็ เมื่อคืนหลับสบายมาก เมื่อคืนก็ นอนดูซีรีส์แล้วก็หลับไปตอนประมาณ4 ทุ่ม <laughs> ง่วงมาก ตอนแรกว่าจะอยู่จนถึงเที่ยงคืน แต่ก็ หลับ4 ทุ่มเหมือนเดิม ที่นี่บรรยากาศดีมาก เป็นลานกางเต็นท์ใหม่นะ พื้นหญ้าเขียวมาก ห้องน้ำสะอาดมาก สะอาดมากจริงๆ ก็ แนะนำให้มานะ เดี๋ยวแผนวันนี้แมนคิดว่าแมนคงจะ ไปเขาย้อย เดี๋ยวขอดูการเดินทางก่อนอยากไปไหว้พระแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันละกันนะว่าแมนจะได้ไปหรือเปล่าหรือว่ากลับบ้านเลย
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. I
ตอนนี้เราอยู่กัน ที่
wild when they hit.
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ เมื่อกี้แมนเพิ่งไปที่สันเขื่อนมาเนาะไปดู
I hear the sound of empty streets.
บรรยากาศ ก็เดี๋ยวแมนคงกินอะไรที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวคงจะขับรถกลับบ้านนะคะ น่าจะไป ถึงบ้านน่าจะค่ำๆเลย
Yesterday is gone asleep.
เพราะว่าจากที่นี่ไปที่บ้านแมนใน GPS เนี่ยขึ้น
All that's
3 ชั่วโมง แต่ว่าโดยที่คุณทับทิมขับอะค่ะ น่าจะประมาณ 4 ชั่วโมง
Promise you're the only thing.
<laughs> แล้วตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยบ่าย 2แล้วด้วย ก็นั่นแหละค่ะ
Hear the words I say. Close your eyes and let us fade away.
เพิ่งได้มา
Build a secret place for you and me.
ขอบคุณ นะคะ อันแรกเลย
Let our minds be caught up in a dream.
อ๋อ ขอบคุณค่ะ วันที่ด้วยวันที่ด้วย ขอบคุณค่ะ สะพานแขวนไปทางไหนคะ ตรงไป ขอบคุณนะคะ
Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is
แมนก็ยังไม่ได้เล่าบรรยากาศที่ห้วยสงสัยแคมป์ให้ฟังเลยเนาะก็เมื่อกี้รีบออกมาเพราะว่ากะจะมาที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก่อนแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะแมนอยากถ่ายรูปที่สันเขื่อนนะแต่ว่าด้วยแดดที่แรงจริงๆก็คือไม่ค่อยได้เก็บภาพเท่าไหร่ <laughs> ก็ที่พักบรรยากาศดีมากคือเป็นที่ลานกางเต็นท์ใหม่ด้วยนะแล้วก็หญ้าเขียวห้องน้ำใหม่สะอาดอุปกรณ์ครบมีห้องน้ำเยอะมากแมนคิดว่าห้องน้ำเขามี2จุดแมนคิดว่าตรงจุดที่แมนพักอ่ะเขาน่าจะทำใหม่เพราะว่าเหมือนยังก่อสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดีเพราะว่ายังไม่มีตัวป้ายชายหญิงนะคะแล้วก็มีซิงค์ล้างจานแยกเยอะมากซึ่งปกติแล้วเวลาไปแคมป์เนี่ยแมนก็จะเจอเต็มที่ก็4ซิงค์นะแต่นี่ตรงที่แมนพักอ่ะก็คือ6แล้วแล้วก็มีอีกโซนนึงแต่แมนคิดว่าพอด้วยพื้นที่เขาอะค่ะเป็นที่กว้างเนาะก็เลยอาจจะรองรับคนได้เยอะแล้วก็การที่มีห้องน้ำแล้วก็มีซิงค์เนี่ยแมนว่าเขาก็คงคิดเอาไว้แล้วแหละว่าสำหรับจำนวนคนที่มาพักในกรณีที่เต็มเนาะและที่เนี่ยอยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยอยู่ที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็บรรยากาศดีมากคือ ใกล้น้ำมีลมตลอด ตอนกลางวันเนี่ยมีลมแรงมาก แล้วก็ที่พักอะค่ะเขาแมนคิดว่าเขาปลูกต้นไม้เยอะอะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแล้วแมนคิดว่าถ้าอยู่แบบยาวๆเลยทั้งวันเนี่ยก็ได้ตั้งแต่แบบช่วงเช้าจนถึงเย็น เพราะว่าแบบบางที่อะค่ะ ก็คือมันเป็นลานกางเต็นท์โล่งๆเนาะตอนกลางวันเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะอยู่ไม่ค่อยได้แหละ เพราะว่าอากาศมันร้อน ถ้าเกิดมันเป็นในที่โล่งนะ แต่ว่าที่นี่มันได้จอดนอนตรงที่มีต้นไม้นะคะ แล้วก็ ของแม้เนี่ยก็คือไม่ได้จอดลงไปในลานหญ้าเขานะคะ คือมันเป็นล็อกที่กางเต็นท์เนาะของแม้เนี่ยไม่ได้เข้าไปจอดตรงที่ลานหญ้านะ ของคนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะกางเต็นท์ตรงสนามหญ้านะ ของแม้เนี่ยก็คือกาง tarp จากข้างรถไป แล้วก็นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ที่พักไม่มีปลั๊กไฟให้ต่อพ่วงนะคะที่นี่ แต่ว่าแมนก็ไม่ได้ใช้ไฟอะไรเนาะ ส่วนใหญ่อุปกรณ์ของแมนมันจะเป็นชาร์จไฟมาอยู่แล้ว แล้วก็พวกมือถือพวกแบตกล้องอะไรเงี้ยค่ะ แมนก็ใช้เป็น power bank อยู่แล้ว
Do you recall when we were young, running from all things at once?